บอกนิดเถิดนะคนดี บอกพี่สักคำงามคำที่บ้านของเจ้า กินข้าวกับอะไร ถึงได้น่ารักสวยนัก สวยดังนางฟ้า อยากจะฝากรักหนักหนา รักเจ้าได้ไหม ปากคอข้างคิ้วจิ้มลิ้มริมดังนางฟ้า ยามเธอชะไม้ชายตา นึกประมาณในใจ มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่สักคำ
เดียวกัน
ใครเป็นคู่
ท่านมีของกำนันจะมาให้กับพวกเราเล็กๆน้อยๆนะครับ
โชคดีเนื้อใคร
เดี๋ยว ไม่ทราบว่าเตรียมเสร็จหรือยังครับ เดี๋ยวจะได้ให้พี่เขาออกมายืนตรงนี้แล้วก็ ทีละโต๊ะทีละโต๊ะมารับต้อย คุณลุงครับคุณลุงมาพี่สมพงษ์พี่เปรมพร ครับ
แบ่งให้ค่ะแบ่งให้อาจารย์นะ แบ่งกันค่ะแบ่งกัน
พี่หนูที่หนึ่งนะ
แบ่งกันแบ่งกัน
พี่มนัสเชิญครับ พี่ลุงนภารบกวนนิดนึงติดตามมาเลยครับ พี่ตุ๋ยพี่มนตรีครับ
ไม่เขาจะแบ่งปันให้อะค่ะ แบ่งปันให้ค่ะ
ครับพี่นิดครับพี่นิดพี่รัตนาพี่น้อยตามออกมาเลยครับ
แบ่งปันนะคะแบ่งปันค่ะ
อันนี้ผมขอรางวัลที่สอง
ค่ะค่ะ แบ่งปันค่ะแบ่งปันค่ะ
พี่อุบลพี่สมศักดิ์ครับเชิญครับ พี่เลียมครับพี่เลียมเชิญพี่เลียม
แบ่งปันค่ะแบ่งปัน โชคดีนะคะโชคดีค่ะ อย่าลืมไลน์ไปบอก จะไลน์ไปบอกได้รางวัลที่เท่าไหร่
ขอบคุณมากครับขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ
เจ๊ต้อย ชูพงศ์ครับชูพงศ์เชิญครับ
ค่ะ
จันน้องครับน้อง พี่กัญญาครับพี่ธวัชชัยครับ พี่พวงพี่นกน้อยเชิญเลยครับพี่น้อยด้วยครับเชิญเลยครับ
นี่เดินไม่ค่อยไหวรางวัลที่หนึ่งทับขาอยู่
เฮ้ยอย่าเพิ่งจะไปแซงเขาได้ไงล่ะที่ร้านของคนอื่น
เนี่ยมันทับขาอยู่รางวัลที่หนึ่งอ่ะ ไม่ยังไม่รับ
โอ้ยสาธุสาธุสาธุ
ขนลุกแล้วค่ะค่ะทำไป ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะพามาใหม่อีกรอบดีกว่า
ขอให้โชคดียิ่งกว่านี้นะคะ
ครับเชิญ
ค่ะ
พี่ครับ
ครับ
พี่
เจ้าภาพ
ไพวันหรือเปล่าครับ พี่พรชัยครับ
ขอร่ำรวยครับร่ำรวยมาก
เชิญครับพี่แดงครับ
ให้เพื่อนได้ให้เพื่อนได้
มีท่านใดบ้างครับที่ยังไม่ได้ พี่พิเพลินเอาพี่พิเพลิน
ไปรับแทนเลย รับแทนเลย
ไปรับแทน ไปเถอะไปรับไปเลย เพื่อน
เนี่ยก่อนกำลัง นั่นอยู่
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวค่ะเอาพี่เพลินคนเดียวค่ะ คุณภูสิทธิ์เนาะ
รับคนแรก
เอาคุณภูสิทธิ์ไงคุณภูสิทธิ์ไง ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งจะได้พาเรามาฟรีอีกรอบนึง
ครับเดี๋ยวให้พี่เขา กล่าวอะไรสั้นๆนิดนึงนะครับว่าเพราะอะไรยังไงนะครับ
กล่าวว่าสั้นนิดหน่อย
เพราะอะไร
รอบแต่งงาน
ไอ้ที่ดินได้
เท่ากับรู้ความดีนั้น หากไม่คิดจะทำเสียบ้าง
คือ ผมว่าวันเกิดวันที่ 18 ใช่ไหม
8 มีนา
8 มีนาแต่ผมถูกแจ็คพอต รางวัลที่ 1ใบ ก็วันที่ 16 มีนา
ขอให้ถูกหวยอีก
เลยเอาว่า
รางวัลที่หนึ่ง
ขอโชคให้ทุกคนทุกคนให้ได้โชคทุกคนเลยครับ
อืม
คือแปลกบอกตรงเลยนะคะว่าเรามีความเพียงพอค่ะ แฟนเคยพูดบอกว่าอยากจะให้ถูกอีกบอกไม่เอาพอพอ พอแล้วพอแล้วค่ะแล้วก็พอค่ะ
เขาจะให้เราได้แจ็คพอต
พอแล้วก็แบ่งปันให้ผู้อื่นค่ะ
ไม่ต้องจ่ายเดี๋ยว
เราถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะเราไม่บอกใครเลยค่ะก็ปรึกษา คนแล้วคือไม่ บอกใครแต่มาบอกพวกนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น นั่นจะมาคนไม่ทราบไม่
เดี๋ยวไอ้ใบนี้ถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งผมก็จะพามาเที่ยวที่นี่อีกรอบหนึ่งนะถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งผมจะพามาเที่ยวที่นี่อีกรอบฟรีทุกท่านคนนี้ทุกคนนะครับ ฟ้าดินเป็นพยาน
แฟนเขาบอก ไม่ใช่หมายความว่าเขารับเงิน130,000แต่แฟนเขาไปจ่าย300,000 กว่าเนี่ย
อยู่ในถุง
เออจริงๆด้วยเขาบอกมันระบาย
ใช่ครับ อันนี้
มันระบายนี่ไงเขาบอก
ไม่มีเจ้าของ
ระบาย
อันนี้ของใคร
ตอนเช้าออกเลย
มองสิมองทะเล เห็นลมคลื่นเหจูพิน บางครั้งมันบ้าบิน กระแทกหินดัง คลื่นคลื่น ทะเล ไม่เคยหลับไหล ใครตอบได้ไหม ฉันไหนจึงตื่น บางครั้งยังสะอื้นทะเลมันตื่น อยู่รำไป ทะเลหัวใจของเรา แฝงเอา รักแอบเข้าไว้ ดูสิเป็นไปได้ ตื่นใจเหมือนดัง ทะเลคู ยามหลับไหลชั่วคืนก็ถูกคลื่นฝัน ปลุกฉันรันจวน ใจรักจึงเรรู ไม่เคยจะหลับ เหมือนกับทะเล ทะเลหัวใจของเรา แฝงเอา รักแอบเข้าไว้ ดูสิเป็นไปได้ ตื่นใจเหมือนดัง ทะเลคู ยามหลับไหลชั่วคืนก็ถูกคลื่นฝัน ปลุกฉันรันจวน ใจรักจึงเรรู ไม่เคยจะหลับ เหมือนกับทะเล
มีเพียงท้องฟ้าคู่กับทะเล มีเรือตังเกล่องลอยหาปลาสวรรค์น้อยๆรอคอยเวลาของคนสหาโลกอันกว้างไกล บนหาดทรายขาวท้องฟ้าสวยๆสายลมระรัวละพัดโชยไปมาเกลียวคลื่นฟองขาวซัดสาดหินผาสุขใจหนักหนาละที่ได้มาเยือนสุขใจหนักหนาที่ได้มาเยือน
อยู่ไหนใต้ที่นอนใต้หมอน
นั่นแหละเอาเสียบไว้ตรงแถวนั้นแถวเนี้ย
แต่ในวันนี้สีสันจับตาเมื่อมองท้องฟ้าเห็นนกนางนวลมองลงทะเลตั้งเกลากวนก่อนวันรันจวนชวนเล่นน้ำเล
28
สายลมแสงแดดแผดร้อนในยามเช้า พัดปลิวใบพลาวทอดยาวเอาแดนนี้ อาบแดดอาบน้ำสำราญด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องให้ดู
ทุกท่านนะครับแต่สำหรับ
ความเปรมปรี
หัวหน้าทัวร์คุณอวิรุธนะเดี๋ยว
ชื่นช่ำชีวี
พี่ไปจัดการให้เอง
ยามนี้สุขี
ก็เป็นเงินไม่มากไม่มายแต่ว่าเป็นสินน้ำใจที่จะมอบให้ขอตัวแทนสัก 3-4 คนมามอบให้น้องๆสักหน่อยสิครับ
ทำไมวะ
เร็ว
เดี๋ยวค่อย เออฉันจะถ่ายวิดีโอ อันนี้ที่เกาะกระดาษเตรียมตัวที่จะไป กลับละถ่ายกับเจ้าหน้าที่ ของเกาะกระดาษซึ่งบริการพวกเราอย่างดีเยี่ยม
ครับผม
ร้องรำ บรรเลงสนุกสนาน หัวใจชื่นบานเบิกบานในวันนี้
มาแล้วมาอีก เกาะกระดาษมีชั้นหนึ่งไหม
วันนี้ทิ้งลง
บริการดีไหม ใช้ดีไหม
ขอบคุณครับ
อ่ะไป
เอาวิรุธมา
ได้กดและเอาละเอาใหม่
ใกล้ใกล้เลยพี่
เดี๋ยวรู้นี่ได้เห็นแล้ว
ดัง
หนุ่มรูปรอแห่งเกาะกระดาษ
1 2 3เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม การเกาะกระดาษนะคะ
แจ๋วไหมแจ๋วไหม
แจ๋วไหม
ร้องรำทำเพลงบรรเลงสนุกสนานหัวใจชื่นบานเบิกบานในวันนี้ น้ำฟ้าเชื่อมโยงพาของรักคุณคีรี ทุกโศกมากมี วันนี้ทิ้งลงทะเล มีเพียงท้องฟ้าคู่กับทะเล มีเรือทางเกียร์ล่องลอยหาปลาสวรรค์น้อยๆรอคอยเวลาของคนสหาโลกอันกว้างไกล มีเพียงท้องฟ้าคู่กับทะเล มีเรือทางเกียร์ล่องลอยหาปลา สวรรค์น้อยๆรอคอยเวลา ของคนสหาโลกอันกว้างไกล มีเพียงท้องฟ้าคู่กับทะเล มีเรือทางเกียร์ล่องลอยหาปลาสวรรค์น้อยๆ
ได้